รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี
กราบนมัสการนะครับทั้งน้องเนนแล้วก็แม่ชีน้อยทุกรูปแล้วก็ทุกท่านนะครับ วันนี้ ประเดิมคลาสแรกของธรรมะจินตนาการนะครับ นำตัวก่อนนะครับคุณครูพี่จัมโบ้นะครับ
ค่ะนมัสการนะคะคุณครูพี่ตองค่ะ
แล้วก็คุณครูพี่พลอยนะคะ <laughs> อ่าก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรื่องของธรรมะจินตนาการเนี่ยเราก็อยากจะให้สามเณรแล้วก็แม่ชีน้อยได้ใช้จินตนาการ รวมทั้งเรื่องของความกล้าแสดงออกในเรื่องการพูดสาธารณะด้วยนะคะปนกันเลย น้องเนรและแม่ชีน้อยเพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมาจากไหนครับ
มาจากอินเดียเมื่อคืนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ถึงเมืองไทยประมาณสามทุ่ม
โอ้โห มีภารกิจอะไรที่อินเดียบ้างครับเนี่ย
นะ ใช่
ภารกิจที่อินเดียเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ไปตามออรอยนะคะพระพุทธเจ้าแล้วก็มีการไปบรรพชาที่อินเดียด้วย
ครับผม อืม
มัน
เอ๊ะได้ข่าวว่าน้องพลอยไปด้วย
ใช่
ไปด้วยค่ะ
ปีปีที่แล้วพี่จำก็ไป
อ๋อใช่รุ่นที่แล้วมีโอกาสได้ไปด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ไม่ได้ไป
ใช่ไหม อ่าแต่ที่ผ่านมาพี่ตองไม่เคยไปเลยไม่เคยไปอินเดียเลยเลยวันนี้จะมาถาม สามเณรแล้วก็แม่ชีน้อยนะคะว่าอินเดียห้าวันเป็นยังไงบ้างเราจะต้องมีการระลึกกันนิดนึงคิดว่าน่าจะน่าจะไม่ต้องระลึกนานเพราะว่าเพิ่งกลับมาเมื่อวานสามทุ่มถูกไหมคะ
อืม
น่าจะมีหลายคนเล่าได้ว่าไปที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อจำกันได้ไหมครับเพิ่งกลับจากเมื่อคืน
โอ้ความจำสั้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองเล่าให้พี่ตองฟังนะคะว่าไปอินเดียเนี่ยพี่เขาไม่เคยไปมาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
เราจะมีวิธีการเล่ายังไงให้คนที่ไม่เคยไปเนี่ยเห็นภาพแล้วก็รู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึก
ภารกิจหลังจากที่น้องๆได้บรรพชาเป็นสามเณรและแม่ชีน้อยกันแล้ว ก็คือการเข้าสู่โหมดการเรียนรู้ นั่นก็คือการเล่าเรื่องสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประเทศอินเดียมาเล่าสู่กันฟัง ว่าได้รู้อะไรกันบ้าง รู้อะไรมากน้อยแค่ไหน ลองเอามาเล่ากันดูในชั้นเรียนนี้ครับ
สามเณรลีโอช่วยเล่าเรื่องของเสียงแตรที่อินเดียค่ะว่า ทำไมนึกถึงอินเดียแล้วนึกถึงต้องนึกถึงเสียงแตร
ก็สำหรับที่อินเดียนะครับเสียงแตรถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเรียกง่ายว่าเสียงเพลงอะบรรเลงบนท้องถนน
โอ้ <laughs> เพราะเพราะไหมคะเพราะไหมคะ
อ่ะต่อต่อ
ไม่พอครับ
ไม่เพราะใช่ไหมคะโอ้โอเคเข้าใจแล้วคือแสดงว่าทุกแยกมีเสียงแตรหรือว่าถนนวิ่งตลอดเส้นทางเสียงแตรหมดเลยคะ
ค่ะ
เสียงแตรตลอดครับ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเวลาคุยกันนี่ก็คือจะต้องมีเสียงแตรบรรเลงอยู่ด้านข้างด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะ พี่ตองค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วถามค่ะสงสัยค่ะเพราะว่าไม่เคยไปอินเดียแล้วเขาบีบแตรกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันชนไหมคะ
ไม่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 ชนครับ
เป็นความมหัศจรรย์เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะต้องไปทดลองดูบ้างว่าเสียงแตรเป็นยังไงขอบคุณค่ะ นะคะ
เมื่อกี้ ใครพูดเรื่องบ้านนางสุชาดาฟูจิเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะฟูจิช่วยอธิบายให้พี่ตองฟังนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆสามเณรรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านไม่เคยรู้จักเลยบ้านนางสุชาดา อยู่ที่ไหนเป็นยังไงและนางสุชาดาเป็นใครคะอ่ะฟูจิยืนค่ะ
นางสุชาดาเป็นคนที่ให้ข้าว แก่พระพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนอะ
เอาสั้นๆก็ได้ค่ะเมื่อกี้ว่าไงนะคะ
อ่ะเสียงดังๆ
นางสุชาดาเป็นคนที่ให้ข้าวแก่เจ้าชายสิทธัตถะ
อ๋อ
ให้ข้าวแก่เทพ
แล้วบ้านนางสุชาดาเป็นไงบ้าง
บ้านหลังใหญ่ไหมครับ
ที่เราไปเห็นบ้านหลังใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
สวยไหมคะ
เป็นไงบ้างเอาตามความรู้สึก
ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่อาตมาภาพมาพร้อมกับสามเณรอีกสองรูปด้วยกัน ซึ่ง วันนี้จะให้สามเณรนั้นก่อนที่จะเข้าสู่หัวข้อธรรมะทอล์กนั้นจะได้ให้ พบกับสามเณรแนะนำตัว ก่อนเป็นเบื้องต้นก่อน
ครับก็สามเณรทิกเกอร์ครับประวัติทองสุจริตกุลครับ
อ่าชื่อเล่นติ๊กเกอร์
ครับ
อ่าอยู่ปไหนแล้ว
ปสี่ขึ้นปห้าครับ
ปสี่ขึ้นปห้าอ่าต่อไปสามเณร
ขอเจริญพรสาธุชนทุกคนครับ สามเณรชื่อกิติพัฒน์สลิดเจียงหรือชื่อเล่นคือโชกุนครับ
อ่าส่วนอาตมาภาพเองก็พระมหาธนเดชธรรมปัญโย เป็นประธานกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรม สำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัดสะเกศราชวรมหาวิหารซึ่งวันนี้อาตมาภาพได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณของหลวงพ่อ พระราชยานกวีหรือเป็นที่รู้จักว่าหลวงพ่อปิยโสพลที่ได้เมตตาให้อาตมาภาพให้มาเป็นวิทยากรดำเนินรายการในวันนี้ และวันนี้สำหรับหัวข้อที่อาตมาภาพกับสามเณรทั้งสองรูปด้วยกันที่จะมาสนทนา ซึ่งเป็นหัวข้อเป็นหัวข้อที่ให้สอดคล้องกับ วิกฤตการณ์ที่ เราท่านทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ซึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้คือหัวข้ออะไรลูก
ความหวัง
ความหวังครับ
ความหวังอะไรอีก
ความฝัน
ความฝัน
อะไรอีก
แรงบันดาลใจ
ความหวังความฝันและแรงบันดาลใจ เนนมีไหมความหวัง
มีครับมีความหวัง
มี มีความหวัง
ครับ
อยู่มาบวชนี้ก็มีความหวัง
ครับ
สามเณรโชกุลมีไหมความฝัน
มีครับ แต่ว่ามันจะมีได้ยังไงล่ะครับ ผมยังไม่ทันได้หลับเลย
อ๋อ <laughs> ถามเณรโชกุนบอกว่าเณรมีไหมความฝันแกบอกไม่มี อ่า เพราะอะไรเพราะว่า
ผมยังไม่ได้หลับเลย
ผมยังไม่ได้หลับ โอ้ปกติความฝันนี่ต้องเกิดขึ้นกับคนที่หลับก่อนใช่ไหมลูก
ครับ
ฟังดูเหมือนกับกวนพระอาจารย์เหลือเกินนะลูกนะ แต่ก็ฟังดูดีๆแล้วก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่ง ที่เป็นหัวข้อของเราในวันนี้ความหวังความฝันและแรงบันดาลใจ อพอพูดถึงณตรงนี้นี่ ท่านสาธุชนหรือญาติโยมเคยได้ฟังเพลงของหินเหล็กไฟ บ้างไหม
ไม่เคยครับ
พวกนี้ยัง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 ไม่เคยฟังหรอกเนเนนลูกเนนสองคนเนี่ยยังไม่เคยฟัง มันเป็นเพลงของหินเหล็กไฟที่มีท่อนหนึ่งที่เป็นชื่อเพลงชื่อความหวังเลยนะ ชื่อความหวังเขาบอกว่าหากจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ความหวังจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะสูญเสีย มันใช่เลยนะ ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยความหวังจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะสูญเสียเพราะความหวังนี่มันจะเป็น แสงสว่างเป็นพลังให้กับชีวิต อย่ากระนั้นเลยว่า แม้แต่สามเณรทั้งสองรูปที่ เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่นี่ก็ย่อมจะมีความหวังไม่งั้นนี่อยู่ไม่ได้นะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ พระอาจารย์จะถามสามเณรติ๊กเกอร์ก่อน ความหวัง เอาหวังระยะสั้นๆก่อน มาบวชเนี่ยหวังอะไรติ๊กเกอร์
ก็
พนมมือสวยๆลูกพนมมือสวยๆ
หวัง ก็หวังว่าจะบวชให้ได้บุญบวชเพื่อฝึกตนเอง
อันนี้ความหวังหวังว่าเพื่อมาฝึกตนเอง
ครับ
โอ้โหฟังเพื่อฝึกฝึกตนเอง <laughs> ฝึก ให้ตัวเอง
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วก็ให้
แล้วก็ฝึกเนี่ยฝึกด้านไหนบ้าง
ฝึกมีอยู่สองด้านครับก็คือด้านจิตใจกับด้านทางกาย
จิตใจมันเป็นยังไง
ด้านจิตใจก็คือฝึกการ ระเบียบวินัย
แล้วกายอ่ะ
ด้านกายก็ฝึกให้ตัวเองมีเรียกว่าอะไรอะฝึก ด้านกายก็ฝึกไปเรื่อยๆครับคือฝึกรู้จักอะไรรู้จักทำงานรู้จักช่วยเหลือ
อื
รู้จักทำ
มรู้จักทำงานรู้จักช่วยเหลือเนี่ยถามสามเณรอายุเท่าไหร่นะลูก
เก้า เอ้ยสิบแล้วครับสิบ
สิบขวบถ้าถ้าสิบขวบนี้อยู่ปไหนโชกุน
ป สี่ขึ้นป ห้าไม่ก็ปห้าครับ
ป ห้านะ ชีวิตของเด็กสิบขวบ ที่จะต้องตื่นตั้งแต่เช้า ข้าวเย็นไม่ได้กินข้าวเย็นไม่ได้กินแล้วก็อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ ทำงานช่วยครูบาอาจารย์ มันเป็นวิถีชีวิตในการฝึกของเด็กคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่ง ที่อาตมาภาพบอกว่าไม่ใช่เด็กธรรมดานั้นก็หมายความว่าถ้าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันตอนนี้เนี่ย กำลังทำอะไรก็ลองคิดดูแล้วกันญาติโยมท่านสาธุชนใช่ไหมโชกุน ถ้าไม่ได้บวชอยู่บ้านทำอะไร
เรียนครับเรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์เอาเลย
ครับ
เนี่ยลูก
ก็ เหมือนกันครับในยุคโควิดตอนนี้ในยุคโควิดตอนนี้
เหมือนกัน อ๋อในยุคโควิดตอนนี้
ครับก็เรียนออนไลน์
แต่ว่า เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับเด็กรุ่นราวคราว ช่วงเด็กประถมนี่จะเป็นปัญหาหนักใจเลยติดเกมครับ
ก็คือการ ก็คือการใช่ครับ
ติดเกมครับเด็กรุ่นนี้ก็ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องออกหน้าไม่ต้องออกหน้าคอมเลยต้องอยู่ที่คอมพิวหน้าคอมพิวเตอร์แม่พูดอะไรก็หงุดหงิดโวยวาย
ครับ ได้ ครับ
ไม่ใส่ใจ
ครับ
ซึ่งอาการนี้จะเกิดเกิดขึ้นสำหรับเด็กที่อยู่กันต่อหน้าคอมมากๆมันจะมีอาการเป็นโรคผีหาซาตานอะไรไม่รู้มันจะสิงสู่มันเลยมันจะนั่งอยู่ต่อหน้าคอมจ้องอยู่ต่อหน้าคอมจ้อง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 แล้วมันก็หงุดหงิดโวยวาย นะพระอาจารย์ไม่เคยเป็นนะลูก
เจริญพรญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้ข้อคิดหลักธรรมที่ชื่อว่าไตรลักษณ์ ซึ่งไตรลักษณ์นี้หมายความว่า เป็นสภาพ ที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ ไตรลักษณ์นี้มีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง อนิจจัง อนิจจังก็คือความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงก็คือ สภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่าง เช่น โลกของเราทุกวันนี้เป็นโลก แห่งการสื่อสาร เป็นโลกที่อยู่ในยุคของ สี่จุดศูนย์ มีข้อมูลข่าวสารที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงของข้อมูลข่าวสาร ในอีกทางหนึ่งก็คือ สรีระร่างกายของคนเรานี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน อย่างเช่น จาก เด็กมาเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ไปเป็นผู้สูงอายุ จากผู้สูงอายุไปเป็นผู้ชราแล้วก็ มรณะ อันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตาย อย่างที่สอง ทุกขัง ทุกขังก็คือความทุกข์ หรือว่าเป็นสภาวะที่ทนได้ยาก ทนได้ยากอย่างไร อย่างเช่น ร่างกายของคนเรานี้ต้องการความเย็น แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อน เราก็จะเกิดความทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันร้อน เหมือนกับประเทศของเรานี้ ตอนนี้ก็เป็นฤดูที่มีแสงอาทิตย์มาก ส่องมาโดนญาติโยม ญาติโยมบางคนก็จะต้องทาทาครีม ญาติโยมบางคนก็ต้องใส่เสื้อเพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้เผาผิวตัวเอง อันนี้ก็คือความทุกข์อย่างหนึ่ง เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนั่นแหละ ถือว่าเป็นปัญหาที่เราควรจะ หา หาคำตอบ หาคำตอบเพื่อจะมาแก้ไขปัญหานั้น อย่างที่สามก็คือ อนัตตา
นี่ครับ
ชัดเจนไม่มีทิ้งอิเละเคขะขยะกองตามข้างถนน
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับเศษพลาสติกขวดอะไรต่างๆอันนี้ไม่มี
อือฮึ ไม่มีฮะ
มีดอกไม้ สวยงามหน้าบ้านจะต้องสะอาดหมดจดนะครับจอดรถปั๊บเข้าประตูบ้านเลย
ครับ อือฮึ
ไม่มีรั้วอันนี้ชอบ อีกอันหนึ่งก็คือว่าถนนรถวิ่งวิ่ง
ครับ
มีต้นไม้ขั้นมีทางจักรยานใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็บางแห่งก็มีคูคลอง
อือฮึ
เช่นเนเธอร์แลนด์มีคูคลองต่อไปถึงเป็นบ้านเรือนของคน
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้รถวิ่งได้เร็ว
ครับ
เพราะว่าไม่มีถนนตัด
อืม
มอเตอร์ไซค์บ้าง จักรยานบ้างบ้านเรานะปิกอัพบ้างขนข้าวขนของสุนัขวิ่งออกมา
ครับ <chuckles>
แล้วก็ทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยชนเปี้ยงป้างอุบัติเหตุมาก
อือฮึ
อันนี้ก็ก็จะเป็นกระบอกเสียงหมายความว่า พระท่านมาเห็นท่านก็จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
อือฮึ ครับผม
อย่างเช่น
ไปเล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟัง
ครับ
อย่างเช่นท่านพระครูนี่มาอยู่ที่นี่
อืม ครับ
มาอยู่มาอยู่ในต่างประเทศนานๆ
อืม ครับ ครับ
พอกลับไปก็ไปสร้างวัดเทพเจติยาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วเป็นยังไงล่ะสวยไหมล่ะ
โอ้โอ้ กำลังพัฒนาอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ สวยขึ้นครับ และที่สำคัญคือผมได้
ครับ
ระเบียบไปครับ ไปจัดระเบียบอย่างที่ท่านว่า ขยะทิ้งขยะเป็นที่ สอง เวลาทิ้งขยะแล้วก็ต้องแยกด้วยขยะขวดขยะเปียกขยะ แห้ง
ครับ
อันนี้ก็จัดระบบมีถังขยะ
ครับ
ผมกำลังทำอยู่
อืม
นี่คือได้มาจากต่างประเทศนี่แหละ เขาทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็ไปปรับปรุงที่ประเทศไทยของเรา
ใช่ อืมอืม
ฝึกพระเณร ฝึกโยม ว่าโยมนี่ถังขยะเปียกนะ อย่าไปทิ้งสับสน นี่ขยะแห้ง ขยะขวด นี่คือได้จากที่นี่ครับ
อีกวิธีหนึ่งผมว่านะ
ครับ
ก็คือว่าอย่างเช่นที่วัดเทพ
ครับ
เราก็จัดพระพระเณรสักสามสี่รูป
ครับ
มาก่อนเลยมาดูงาน
อือฮึ
นะครับดูงานพาดูงานเลยนะ
ครับผม
ฟังบรรยายดูสถานที่ต่างๆดูให้หมดเลย
อืม อือฮึ อืม
ประมาณสักสิบวันผมว่าอยู่หมัดนะ
โอ้ อยู่ อยู่ อยู่
<laughs> อยู่หมัดเลยหมายก็ว่าได้ฝังอะไรลงในใจ
<chuckles> อือฮึ
มากๆเสร็จแล้วก็เอากลับไปเอาท่านเห็นหรือยังถ่ายรูป
อืม
เลคเชอร์ให้เห็นของจริงแล้ว
ครับครับ
อ่า กลับไปก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะฉะนั้นการที่เรามาต่างประเทศก็เพื่อหาประสบการณ์อยากจะให้พระของเราเนี่ยได้อบรมกันก่อนเรียกว่าพระธรรมทูตอบรมแล้วก็ถามว่าพระวัดที่เบลเยียมนี่วัดนี้ต้องการพระประเภทไหนต้องการมาเทศมาอบรมสมาธิหรือว่าต้องการมาเป็นแรงงานต้องการอะไร
ครับ
จะได้เลือกพระมาถูก
ครับ
ถ้ามาแล้ว ไม่มีงานทำอย่างนี้ท่านก็เสียโอกาส
ครับ
มาแล้วให้ได้ทำงานมาสอนสมาธิมานั่งสมาธิหรือว่ามาอบรมสมาธิอันนี้เราก็ต้อง request ไปหรือว่า
ครับ
ขอร้องไปว่าต้องการพระประเภทนี้และองค์กรนั้นก็ต้องอบรมพระ
ครับ ครับ
ให้ได้ระดับมาตรฐานแล้วก็ส่งไปตามที่เราสนับสนุนนะ
ครับ ก็นับว่าเป็นข้อคิดที่ดีมาก ก็คือว่าฝึกคนก่อนมา
ครับใช่
ฝึกคนให้ชัดเจน
อืม
แล้วก็ทางนี้ก็ ขอร้องไปว่าต้องการพระประเภทไหน คนประเภทไหน
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ ไม่เกิดการสูญเปล่านะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ เล่าสู่กันฟังสำหรับงานเผยแผ่พระธรรมทูต หรือว่างานเผยแผ่ของพระธรรมทูตในต่างแดน ซึ่งเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะลงในแผ่นดินที่ แผ่นดินแห่งใหม่ในพื้นที่ของยุโรป วันนี้อาตมาภาพทั้งสอง ได้สนทนากันพอสมควรแล้วเวลาได้หมดลง จึงขอเจริญพร ลาศรัทธาสาธุชนทุกท่านไป ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ